มีความทุกข์เกิดขึ้น มีเวทนาเกิดขึ้น จะมีสักกี่คนทีเนี้ยที่มีสติเห็นมันตามความเป็นจริง ไม่ได้มาฝึกสิ่งอื่นเลยนะ เนี่ย มาฝึกเพื่อให้เห็นความจริง แล้วจิตมันยอมรับความจริงได้ ไม่ได้ดีดดิ้นในอาการที่เกิดขึ้น ไม่ใช่พอมาปฏิบัติ เราก็จะ ยึดไปอีกฟากนึง ส่วนใหญ่พอเป็นนักปฏิบัติ เราก็เป็นนักปฏิบัติกันจริงๆ เราไม่เคยว่างเลย เราไม่เคยคลายออกจากความ มีความเป็น ในแต่ละขณะ นั่งลงปุ๊บ เราก็จะเอาความสงบ มันเอาตัณหานำหน้าทั้งหมด เราไม่ได้ใช้สติปัญญาเลย ใครจะเป็นยังไงก็ตามนะ วกกลับมาดูที่ตัวเอง ดูหัวใจตัวเอง ถามตัวเอง เรามาทำอะไร เรามาเพื่อสร้างเหตุอะไร หรือแม้แต่การเกิดมาครั้งเนี้ย เราจะไปในทิศทางไหน เรานี่แหละคือผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเราเอง